คุณผู้ชมคะ และเราก็มาถึงไฮไลท์ของโชว์รูมแห่งนี้แล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเจ้ากระบะสีดำที่ดูดุดัน พี่บอมคะ แนะนำหน่อยค่ะ คันนี้คืออะไรยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับคันที่อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นรถแบรนด์มิตซูไททัน สองจุดสี่ จี ที Premium Plus ครับ รุ่นนี้
โอ้ โห ต้องบอกก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับโลโก้ mitsubishi ตรงนี้เนี่ยมีอายุยาวนานมาก เชื่อไหมฮะน้องพราวอายุร้อยกว่าปีเลยนะฮะ
ร้อยกว่าปีแล้วเหรอพี่
ใช่ครับผม
โอ้โหพาวยังไม่เกิดเลยนะ
เออพี่ก็ยังไม่เกิดเหมือนกันฮะ คุณพ่อพี่ก็ยังไม่เกิดเลย เครือ mitsubishi กรุ๊ปเนี่ยนะครับผมก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เลยนะฮะจนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยได้เริ่มเข้ามาทำธุรกิจเหมือง แล้วค่อยๆเนี่ยขยับขยายธุรกิจเนี่ยไปดูแลในเรื่องของการทำเรือขนาดใหญ่
อ
อ่าเริ่มเกี่ยวกับเครื่อืงยนต์กลไกละ
ม อ่า
จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเรื่องตลาดของยานยนต์เนี่ยเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับเป็นยุคอุตสาหกรรมรุ่งเรืองเนี่ยทาง mitsubishi เนี่ยเขาก็เริ่มเข้ามาจับธุรกิจยานยนต์นะครับผมหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็เลยได้เริ่มผลิตรถยนต์ขึ้นมาครับผมเรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในธุรกิจยานยนต์มาร่วมร้อยปีเลยทีเดียวครับสำหรับแบรนด์ของ mitsubishi เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความมั่นใจในแบรนด์นี้บอกเลยว่าเกินร้อยแน่นอนนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ่าอยากให้พี่พูดถึงในเรื่องของเจ้า Triton ตัวนี้นิดนึงฮะไหนๆพูดถึงแบรนด์ที่มาของเขาแล้วเนี่ยอยากรู้เรื่องของกำลังเครื่องยนต์ของเขารวมถึงรูปลักษณ์ภายนอกของเขาให้ฟังนิดนึงครับ
ครับสำหรับแบรนด์มิตซูไททันรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับมาพร้อมกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับมาพร้อมทั้งหมด แปด speed นะครับ
ครับ
รูปลักษณ์ภายนอกของแบรนด์มิตซูไททันนะครับต้องบอกได้เลยว่าดุเด่น สวยงาม รวมถึงการออกออกแบบลักษณะของเขาค่อนข้างตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมจากคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับรวมถึงวัยรุ่นที่จบใหม่ก็หันมาเล่นกระบะกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับแบรนด์มิตซูไททันรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามาพร้อมซุ้มล้อทั้งหมด
อ๋อ
สี่ ซุ้มล้อเลยนะครับก็ดูโดดเด่นรวมถึงขนาดแม็กอัลลอยขอบ
ครับ
สิบแปด นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับอยากมีการยกสูงนะครับก็สามารถทำได้นะครับผมและรวมถึงออปชันภายในก็มาพร้อมออปชันจัดเต็มเหมือนกันนะครับรวมถึงมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนัง
อ่า ครับผม
และก็จุดหลักๆที่สำคัญเลยก็เป็นหน้าจอทัชสกรีน
ครับผม
นะครับกล้องมองหลังมี สามร้อยหกสิบ องศานะครับรองรับ Navigator ได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม
ครับผม โอ้โห
ค่ะ
จัดเต็มมากๆเลยเมื่อกี้เนี่ยน้องพาวพี่บูมเนี่ยแอบไปเดิน survey รอบๆมานะฮะ
ค่ะ
คือซุ้มล้อของเขาเนี่ยยังใส่ได้อีกเยอะนะฮะ
อืม
ครับ
ใส่สักขอบยี่สิบยังเหลือเลยนะฮะ
ยังเหลือๆเลยอะ
ใหญ่มากนะฮะคือสำหรับสายที่ชอบแนว adventure เนี่ยสามารถซื้อไปแต่งต่อได้สบายและด้วยกำลังเครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแรงม้า
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าลุยได้สุดๆนะฮะออกไปลุยป่าลุยเขานะฮะกำลังเครื่องยนต์หรือแม้แต่ขับทางไกล
อ้อ ใช่
นะฮะบอกเลยว่าเหลือๆเลยขับในเมืองก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลมันค่อนข้างประหยัดอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขา
ใช่แล้วนะคะแล้วขึ้นชื่อว่า
ครับ
Mitsubishi นะคะเขาเด่นในเรื่องเครื่องยนต์อยู่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้นะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าเห็นรถคันนี้นะคะรูปทรงแบบนี้เนี่ยเหมาะกับใช้ในเมืองแล้วก็เหมาะกับใช้ในครอบครัว คนที่มีครอบครัวเยอะๆด้วยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับระบบความปลอดภัยก็ต้องบอกได้เลยว่า Mitsubishi Triton รุ่นนี้เขาจัดเต็มนะครับ มาพร้อมปุ่มกันลื่นไถลนะครับมี Engine Start Stop ให้ด้วย
ครับผม
และจุดเด่นๆก็คือตัวจุดแสดงมุมอับนะครับผมด้านด้านด้านซ้ายและด้านขวาของตัวรถก็มีให้ครบด้วยเช่นกันครับ
อ่า ครับ อ๋อเวลาเขาแสดงนี่เขาแสดงตรงไหนครับพี่ให้เรารู้
บริเวณกระจกด้านซ้ายและด้านขวาครับจะมีเซ็นเซอร์สีส้มๆและจะมีเสียงเตือน
โอ้โห
โห
ครับผม
ออปชั่นพวกนี้น้องพาวปกติเนี่ยมันอยู่ในรถขอโทษนะฮะมักจะเป็นรถยุโรปหรือว่ารถตัวท็อปท็อปของค่ายญี่ปุ่นนะน้องพาว
ใช่หรือไม่ก็จะเป็นรถที่เป็น เอส ยู วี ไปเลยรถ พี พี วี ไปเลยหรือว่ารถที่เป็นแบบพวกรถผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถามอีกนิดนึงพี่บอมฮะไหนๆอยู่กับเจ้าไททันตัวนี้หน้าตาดีแล้วฟังก์ชันครบขนาดนี้แล้วภายในเนี่ยอื่นๆเนี่ยเขามีอะไรที่มัน special มากกว่ารถปิกอัพทั่วๆไปไหมครับพี่
จริงๆแล้วรถรุ่นนี้ก็เพิ่มระบบแอร์ด้านบนนะครับให้ด้วยนะครับผม
อ๋อครับผมนะฮะก็เขาเรียกว่าเย็นสะดวกสบายเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากๆน้องพราว
ใช่แล้วนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะนอกจากจะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยยังสามารถบรรทุกของได้อีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะฮะและอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นกระบะแบบสี่ประตูนะฮะผมมันจะมีความสารพัดประโยชน์มากขึ้นนะฮะคือสามารถขนของบริเวณกระบะด้านหลังได้รวมถึงสามารถที่จะใช้ในการเดินทางนะครับผมบางทีเรามีครอบครัวใหญ่มีลูกสองคนมีภรรยาอีกสองท่านไม่ใช่
โอ้โฮ ค่ะ อ้ายไม่ใช่แล้วค่ะ
มีท่านเดียวพอ
ค่ะ
นะฮะเออมันก็นั่งได้แบบสะดวกสบายหรือว่าไปรับญาติผู้หญิงผู้ใหญ่แบบนี้นะฮะผมก็นั่งได้สะดวกสบายไม่งั้นเนี่ยโอ้ถ้าไม่มีประตูหลังลำบากแย่เลยและออปชั่นที่พี่บอมบอกนี้ให้มาข้างในนะฮะขอโทษนะฮะเมื่อกี้แอบไปนั่งมาผมไม่รู้สึกว่าผมนั่งอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
Triton เลยนะผมมีความรู้สึกว่าเหมือนนั่งในปาเจโร่มากกว่า
ใช่ไหมพี่
คิดเหมือนกันไหม
คิดเหมือนกันใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือว่าพราวเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมาแล้วค่ะ
ครับ
ซึ่งปาเจโร่กับ Triton ปีที่เขาออกมาเนี่ยเขาเนี่ยพยายามทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนในเมือง
ครับ
สำหรับคนที่จะใช้ปาเจโร่เนี่ยจะเหมาะกับกลุ่มคนที่เป็นอ่าครอบครัวจ๋าๆเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการบรรทุกของด้วยเนี่ยต้องเจ้าคันนี้เลยค่ะ
อ่า
คุ้มค่ามากๆ ทั้งโดยสารก็ได้และก็บรรทุกก็ได้ ถือว่าตอบโจทย์คนในเมืองมากๆเลยค่ะ
ครับคันนี้ดูแล้วโอ้โหร้อนเลยฮะผมอื
<chuckles>
มอยากจะปิดเทปเร็วๆแล้วรีบไปทำเอกสารไฟแนนซ์เลยอ่ะ
เรา อ
โอ๋
อ้ใช่แล้วนะคะแต่เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
เช่นเคยครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือนครับ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง และใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ มีส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทครับ
โอ้โห เอาไปเติมน้ำมันเล่นๆหมื่นหนึ่งนะฮะผู้จัดการบอมจัดให้นะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
วันนี้นี่อิ่มเอิบเลยนะฮะรถทั้งสามคันน้องพราวเพราะว่าตอบโจทย์ทั้งสามกลุ่มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
eco car นะฮะผมหรือจะเป็นแบบ eco car แบบทรงซีดาน
ค่ะ
รวมมาถึงขยับมาเป็นพี่ใหญ่นะฮะอย่างเจ้าปิกอัพคันนี้ซึ่งเป็นปิกอัพที่ข้างในออปชั่นจัดเต็มจนผมไม่อยากจะเรียกว่ารถปิกอัพแล้วอ่ะ
ถูกต้อง
มันจัดเต็มเกินไปแล้วในราคาที่เบามากนะครับผม
จัดเต็ม เบามากๆนะคะ และนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษจากทางโชว์รูมให้อีกด้วย คุ้มขนาดนี้เนี่ย ไม่จัดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่
ครับผมยังไงรีบมาจัดกันได้แล้วนะครับผมที่ J Motor Trade นะครับผมตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์นี่เองใกล้ๆมาไม่ยากนะครับผมแนะนำมาช่วงบ่ายๆนะครับรถไม่ติดมาสบายๆหรือว่าวันหยุดก็ได้ผู้จัดการบอมฮะยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับผมอ่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่บอมมากนะฮะสำหรับข้อมูลของรถทั้งสามคันรวมถึงราคาพิเศษและโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกเพจวันทูคาร์ด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่บอมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมนะฮะเทปนี้อิ่มจุใจกันเลยทีเดียวครับอยากรู้ว่าเทปหน้าเราจะพาไปที่ไหนพาไปดูรถอะไร segment ไหนกันรอติดตามกันได้ครับผมที่ตะลุยตลาดรถเทปต่อไปครับผมวันนี้ผมนายบูมวันทูคาและน้องพราวรวมถึงพี่บอมครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ